ผม โชคดีนะครับนะว่าโชคดีที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็คือ โชคดีตรงที่ ความสุขของผมมันไม่เลิศหรูนะผมพูดอย่างเงี้ย ความสุขของผมนะมันไม่ใช่การใส่เสื้อผ้าแพงๆ ความสุขของผม ไม่ใช่เที่ยว ที่ดีๆสวยๆที่ต้องใช้เงินทองอ่ะนะครับความสุขของผมของผมก็คือที่นี่ นะครับคือธรรมชาติ นะครับคือการได้ปลูกต้นไม้ได้อยู่กับต้นไม้ได้ปลูกผักเอ่อได้ปลูกกล้วย นะครับเนี่ยมันโชคดีตรงนี้ที่ความสุขของผมมันมันง่ายนะครับมันก็เลยไม่ได้ใช้ทุนต้นทุนที่สูงก็เลยไม่ต้องไปแข่งขัน นะ ไม่ต้องไปแข่งขันแข่งแย่งชิงดีไม่ต้องไป ทำโน่นทำนี่เพื่อ ทำให้ตัวเองมีความสุขมากนะครับ อยู่บ้าน นะอยู่บนที่ดิน อ่าอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้ เนี่ยความสุขของผมมันง่ายๆ